บึงกาฬวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังครับเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้ครับ FM 104.25 MHz สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะครับอยู่ด้วยกันเช่นเคยในวันนี้นะครับวันพุธที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 อยู่กับผมโด่งจตุรพรผานาคครับ
ค่ะ และดิฉันเกตธินัทยาณชาเตชสิทธิ์ค่ะ
ครับผมกับบรรยากาศสบายๆนะครับอากาศไม่ได้หนาวจนเกินไปนะครับในช่วงนี้นะครับก็เมื่อวานนี้เนาะเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับหลายๆคนก็ไปทำกิจกรรมนะครับกลับไปที่บ้านไปอยู่กับครอบครัวพาครอบครัวไป เที่ยวไปกินอาหารต่างๆเนาะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีเนาะพี่เกศ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็มีหลายๆเรื่องนะฮะที่ ในวันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับทั้งเรื่องในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬแล้วก็ข่าวสารภายในประเทศนะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยในรายการของเราครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้เนาะวันที่ 5 ธันวาคมเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นวันชาติ วันพ่อแห่งชาติแล้วนะคะ ก็ยังเป็นวันดินโลกด้วยนะคะ ก็มีเรื่องที่น่ายินดีของประเทศไทยเราด้วยนะคะ
ครับผม
ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ประเทศไทยได้รับรางวัล King ภูมิพล World Soil Day Award ประจำปี 2566 จาก FAO นะคะ เนื่องในวันดินโลก แล้วก็ทางรัฐบาลก็ จะยังคงให้ความสำคัญนะคะกับทรัพยากรดินและน้ำนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญของภาคเกษตรกรรมของไทยด้วยค่ะ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าในวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลกนะคะ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสืบสานพระปณิธานพระราชปณิธานนะคะ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนาทรัพยากรดินให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ รัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็จัดงานวันดินโลกปี 2566 ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2566 นะคะ ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราด้วยค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันดินโลกนะคะ และพระราชทาน เหรียญรางวัลนะคะ King ภูมิพล World Soil Day Award ประจำปี 2566 ให้กับสมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นรางวัลที่ประเทศไทยและองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือว่า FAO ร่วมกันจัดตั้งขึ้นนะคะ ภายใต้กรอบแนวคิดที่ว่า Soil Where Food Begins นะคะ ก็คือดินเนี่ยเป็นจุดกำเนิดนะคะของอาหารเนาะ เพื่อความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็ทำอย่างไรดินจึงจะมีคุณภาพนะคะ แล้วก็ไม่มีสารพิษตกค้าง สามารถจะผลิตอาหารที่ปลอดภัย ที่สามารถจะแก้ปัญหาความอดอยากได้ นางรัตเกล้านะคะก็ยืนยันว่ารัฐบาลนะคะให้ความสำคัญกับทรัพยากรดินและน้ำเพราะว่ามีส่วนสำคัญต่อภาคการเกษตรนะคะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยด้วยค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในเรื่องของการได้รับรางวัลนะครับแล้วก็เรื่องของอาหารในโลกเรื่องความอดอยากอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับในเรื่องระหว่างประเทศเนาะเราก็ต้องมีอาหารนะครับที่เลี้ยงคนทั้งโลกได้นะเนื่องจากว่าประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับคราวนี้มาดูกันต่อครับเนื่องจากว่าเดือนนี้เดือนธันวาคมและ เดือนหน้านะครับมกราคมขึ้นปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีหลายๆคนนะครับมีการวางแผนว่าอยากจะไปพักค้างแรมที่ไหนอยากจะไปกางเต็นท์อยากจะไปชมดาวเข้าดาวปีใหม่กันที่ไหนนะครับตอนนี้หนึ่งหน่วยงานนะครับที่เตรียมการในเรื่องนี้ก็คือกรมทางหลวงนะครับเขามีการดำเนินการเรื่องนี้โดยมีการเปิดให้บริการนะครับ31จุดกางเต็นท์ฟรีต้อนรับปีใหม่ 2567 ครับ นายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงครับเปิดเผยออกมาบอกว่ากรมทางหลวงมีการจัดเตรียมสถานที่ให้บริการจุดกางเต็นท์ทั่วประเทศสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปพักผ่อนพักค้างคืนพร้อมลานจอดรถสามารถเข้าพักได้ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 มีทั้งหมดจำนวน 31 แห่งนะครับภาคเหนือ 21 แห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 5 แห่งภาคตะวันตก 3 แห่งภาคกลาง 2 แห่งซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้บริการประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงบริการน้ำดื่มห้องสุขาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีอยู่ด้วยกันหลายๆที่นะครับอย่างจังหวัดบึงกาฬของเรานะครับก็มีอยู่ 1 แห่งด้วยกันที่หมวดทางหลวงศรีวิไลนะครับทล222นะครับตอนท่ากกแดงบึงกาฬนะครับก็มีจุดให้บริการ 1 แห่งด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็มีอยู่ในแต่ละจังหวัดนะครับอย่างเชียงใหม่เนี่ยมีอยู่ 3 แห่งจังหวัดลำปางนะครับ1แห่งเชียงราย2แห่งจังหวัดน่าน3แห่งสกลนคร1แห่งกำแพงเพชร4แห่งตาก5แห่งสุโขทัย1แห่งพิษณุโลก1แห่งเพชรบูรณ์1แห่งเลย3แห่งกาญจนบุรี2แห่งราชบุรี1แห่งแล้วก็อุทัยธานีอีก1แห่งนะครับโดยสามารถจองได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับสายด่วนกรมทางหลวง1586 1586โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงหรือว่าจะจองเองที่จุดกางเต็นท์ก็ได้นะครับ
ค่ะก็เชื่อว่าหลายคนเนาะน่าจะมี plan แล้วนะคะเตรียมที่จะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้แล้วเนาะก็มีหลายที่เลยนะคะจุดกางเต็นท์เนาะก็ต่อมาค่ะมาดูอีกข่าวนึงกันบ้างนะคะก็เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีนะคะหลังจากที่ท่านได้ มาประชุมนะคะครม.สัญจรที่ ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะแล้วก็ภาคอีสานตอนบนของเรานะคะนายกรัฐมนตรีก็มีการสั่งเรื่องของการเพิ่มศักยภาพ 5 จังหวัดเมืองรองนะคะเพื่อที่จะมุ่งกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะได้กล่าวถึงผลการประชุมครม.สัญจรนัดแรกจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะบึงกาฬเลยหนองคายและอุดรธานี ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดได้เสนอปัญหาแนวทางแล้วก็ตัวชี้วัดในหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินเกษตรการให้เอกสารสิทธิ์เรื่องความยากจนราคาพืชผลทางการเกษตรและเรื่องของปัญหายาเสพติดนะคะทุกเรื่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ทั้งสิ้นเลยในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะนายเศรษฐาก็เปิดเผยว่ากลุ่มจังหวัดเหล่านี้ถือเป็นเมืองรองและมีสถานที่ท่องเที่ยว วัฒนธรรมอาหารการกินที่น่าสนใจพร้อมทั้งได้สั่งการไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้มาดูแลเรื่องการท่องเที่ยวเป็นพิเศษพร้อมทั้งกำชับสำนักงานท่องเที่ยวประจำจังหวัดนั้นๆนะคะดำเนินการเพิ่มศักยภาพเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดเหล่านี้ค่ะสำหรับจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะก็มีรายได้ต่อหัวต่ำสุดคณะรัฐมนตรีก็ได้พิจารณาเรื่องของการทำฝายเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งทั้งหมด 92 ฝายและสั่งการให้กรมประมงนะคะนำพันธุ์สัตว์น้ำไปปล่อยเพื่อให้ประชาชนสามารถหาปลาได้ส่วนเรื่องของปัญหาที่ดินทำกินนะคะก็จะมีการ ทำแปลงสปก.นะคะให้มีการแปลงสปก.ให้เป็นโฉนดเพื่อให้ประชาชนได้มีที่ดินทำกินอย่างถูกต้องในขณะที่ด้านคมนาคมนะคะที่ยังไม่ดีพอคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการพิจารณาในหลายๆเส้นทางค่ะเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับหลายๆจังหวัดนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นความเจริญให้เกิดขึ้นนอกจากนี้นะคะเรื่องของการสนับสนุนช่องทางการจำหน่ายสินค้า OTOP นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้ให้ สถานีกลางบางซื่อนะคะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า OTOP หรือว่า Department Store ของ OTOP ด้วยโดยจะมีการพัฒนาหน้าร้านที่เหมาะสมนะคะส่วนการค้าขายออนไลน์ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและกระทรวงพาณิชย์ก็จะร่วมมือกันค่ะจัดทำแพลตฟอร์มเพื่อให้ผู้บริโภคนะคะเข้าถึงสินค้า OTOP มากขึ้นด้วยค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการพัฒนาศักยภาพนะครับเราก็อยู่ในกลุ่มจังหวัดนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่ารัฐบาลมาประชุมนะครับในพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มจังหวัดสบายดี
อืม
นะครับในพื้นที่ของบึงกาฬสกลนครบึงกาฬหนองคาย บึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูนะครับอุดรธานีเลยนะครับอันนี้คือกลุ่มจังหวัดสบายดีนะที่ทางรัฐบาลเข้ามาประชุมครม.นัดแรกที่นี่
ใช่ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าในอนาคตนะครับจะมีโครงการอะไรต่างๆมากมายนะครับมาลงในพื้นที่เนาะอย่างล่าสุดก็เห็นในเรื่องของภูกระดึงนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในการสร้างกระเช้าลอยฟ้านะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาดูกันต่อนะครับที่ข่าวดีสำหรับผู้ที่ปลูกอ้อยนะครับบึงกาฬอาจจะปลูกน้อยนะครับแต่ว่าหลายๆที่ในภาคอีสานเนี่ยปลูกกันเยอะนะครับมาดูกันหน่อยนะครับว่าในเรื่องนี้รัฐบาลมีนโยบายออกมานะครับถือว่าเป็นการมอบของขวัญปีใหม่นะครับให้กับชาวไร่อ้อยไทยโดยเห็นชอบเงินสนับสนุนตัดอ้อยสดตันละ120 บาทเพื่อลดปัญหาการเผาอ้อยนะครับดำเนินการได้เดือนมกราคมนี้นะครับ นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยออกมาบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติครับเห็นชอบเงินสนับสนุนตัดอ้อยสดในโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลด PM 2.5 ตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอโดยชาวไร่อ้อยจะได้รับเงินสนับสนุนตัดอ้อยสดตันละ120 บาทนะครับ คาดว่ามีชาวไร่อ้อยนะครับที่เข้าร่วมโครงการประมาณ 140,000 รายใช้งบประมาณ 8,000 ล้านบาททั้งนี้โครงการดังกล่าวจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวไร่อ้อยแล้วก็ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตอ้อยปรับตัวสูงขึ้น คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ตั้งแต่มกราคม 2567 เพื่อเป็นการให้ของขวัญปีใหม่นะครับกับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้ นะครับก็เป็นการสนับสนุนนะครับต้นตันละ120 บาทนะครับ
ค่ะต่อมานะคะมาดูอีกประเด็นหนึ่งกันบ้างนะคะเป็นเรื่องของกฎหมายน่ารู้นะคะเรื่องของเงินกู้นอกระบบถ้ามีการคิดดอกเบี้ยสูงเกินจริงก็มีความผิดนะคะปัญหาเงินกู้นอกระบบที่คิดดอกเบี้ยสูงเกินจริงก็สร้างความเดือดร้อนให้กับลูกหนี้เป็นอย่างมากค่ะด้วยเหตุนี้นะคะจึงมีพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพุทธศักราช 2560 นะคะซึ่งห้ามมิให้ปล่อยเงินกู้ยืมหรือว่ากระทำการใดๆที่เป็นการอำพรางการให้กู้ยืมเงินนะคะก็มีข้อมูลดังนี้นะคะ1ก็คือห้ามเรียกเก็บดอกเบี้ยเงินกู้เกิน15%ต่อปีหรือเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด2นะคะห้ามกำหนดข้อความอันเป็นเท็จลงในใบหลักฐานการกู้ยืมเงินหรือตราสารที่เปลี่ยนมือได้เพื่อปิดบังการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดค่ะและ3นะคะห้ามกำหนดว่าจะเรียกเอาหรือรับเอาผลประโยชน์อย่างอื่นนอกจากดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าสิ่งของนะคะโดยวิธีการใดๆที่เห็นได้ชัดว่าเป็นประโยชน์ที่ได้รับนั้นมีมากเกินสมควรตามเงื่อนไขแห่งการกู้ยืมเงินผู้ใดฝ่าฝืนนะคะก็มีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับด้วยค่ะ
ครับผมอันนี้ก็ถือว่ามีความผิดนะครับตอนนี้เขากำลัง มีการเข้มงวดนะครับในเรื่องนี้นะผู้มีอิทธิพลนะครับผู้ปล่อยกู้ในดอกเบี้ยสูงนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังมีการพยายามที่จะจัดการเรื่องหนี้นอกระบบนะครับเจ้าหนี้ที่ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยสูงเกินกฎหมายกำหนดเนี่ยจะถูกจับตาเป็นพิเศษนะครับนี่ต้องระวังเนาะแต่ว่าในเรื่องของจัดการหนี้เนาะเขาก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้นั่นแหละนะครับไม่ต้องกังวลไปว่าเขาจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหนี้นะมีหนี้ก็ต้องใช้แต่ว่าจะใช้อย่างไรให้มีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะครับนี่คือรัฐบาลเข้าไปดู
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
นะครับทีนี้มาดูเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับชาวโซเชียลนะครับชาวเน็ตที่อาจจะไม่ค่อยระมัดระวังนะครับเป็นการพิมพ์ไปว่าคนอื่นในเน็ตอะไรแบบนี้นะครับอันนี้มีกรณีศึกษานะครับก็คือเขาบอกว่าเป็นการเตือนใจชาวเน็ตนะครับเหตุดราม่าน้องปิ่นปิ้นนะครับคนที่ มีการไปคอมเมนต์อะไรต่างๆแซะหรือว่าบูลลี่อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าต้องระวังนะครับโดยกลายเป็นประเด็นดราม่านะครับไปทั่วโลกโซเชียลนะครับกรณีที่ปิ่นปิ้นนะครับสาวน้อยดาว TikTok นะครับที่มีการทำคอนเทนต์รีวิวกินอาหารต่างๆพร้อมกับรอยยิ้มสดใสแต่ว่าก็ปรากฏครับมีชาวเน็ตบางกลุ่มเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แซะนะครับแล้วก็บูลลี่เธอว่าเขินอาหารรวมไปถึง มียูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับก็ได้ทำคอนเทนต์นะครับล้อเลียนท่าทางการทานอาหารของเธอจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับก็เกิดแฮชแท็กนะครับใน Twitter หรือว่าใน X นะครับแล้วก็มี แฮชแท็กแบบนี้ติดต่อกันหลายวันนะครับขึ้นเทรนด์ล่าสุดเนี่ยน้องปิ่นนะครับได้ออกมาโพสต์คลิปใน TikTok นะครับเป็นภาพข้อความแล้วก็ระบุบอกว่าหนึ่งเสียงของหนูจากเด็กนักเรียนคนหนึ่งไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในสังคมเวลานี้หนูเป็นแค่เด็กนักเรียนคนหนึ่งที่พยายามตั้งใจเรียนเพื่อพ่อแม่แต่หนูมีความฝันในการทำคลิปในช่องของหนูให้ดีที่สุดตัวหนูเองไม่ใช่คนสวยหรือว่าคนน่ารักน่าเอ็นดูในสายตาใครๆหนูเป็นแค่เด็กต่างจังหวัดธรรมดาคนหนึ่งที่มีโอกาสสอบติดเข้ามาเรียนและใช้ชีวิตในกรุงเทพหนูไม่อยากให้ตัดสินหนูด้วยรูปลักษณ์ภายนอกด้วยความไม่ชอบไม่พอใจจนกลายเป็นความเกลียดชังและต่อว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงอย่างที่เกิดขึ้นจนทำคลิปล้อเลียนหนูหนูไม่เคยอนุญาตหรือว่าสนับสนุนให้ผู้ใดนำภาพหรือคลิปหนูหรือว่าทำคลิปใหม่เพื่อล้อเลียนหรือว่าทำให้หนูเสียหายหนูขอโทษทุกคนที่รอยยิ้มของหนูเป็นสิ่งที่สังคมตัดสินว่าผิดอย่างเลวร้ายจนไม่น่าให้อภัยตัวหนูเองไม่สามารถทำอะไรได้เพื่อทำให้ทุกคนพอใจหนูก็แค่เด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าหนูผิดอะไรหนูไม่อยากให้ทุกคนโยงหนูกับใครๆเพื่อดึงให้เขาเสียหายเพราะหนูขอโทษทุกคนที่ถูกพาดพิงนะคะแต่ในวันที่หนูเจอเรื่องเลวร้ายหนูยังมีครอบครัวและเพื่อนที่เคียงข้างแต่ที่สำคัญที่สุดทุกคนที่หนูไม่เคยรู้จักจากหลายๆทางก็ส่งกำลังใจไม่ว่าจะเป็นรูปแบบข้อความคอมเมนต์หรือว่าคลิปวิดีโอซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้หนูมีกำลังใจมากขึ้นหนูรู้สึกขอบคุณทุกคนมาก สุดท้ายนี้หนูอยากส่งผ่านกำลังใจที่หนูได้รับจากใครหลายๆคน คนที่กำลังเจอเรื่องเลวร้ายในชีวิตหนูขอให้ทุกคนก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้หนูก็จะพยายามแต่หนูขอร้องนะคะอย่าเอาเรื่องปมด้อยของใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดมาล้อเลียนเพื่อความสนุกคนที่ถูกกระทำจะทุกข์ใจมากมายแค่ไหนกับสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเพศอะไร และน้องก็บอกว่าหนูแค่อยากเป็นเสียงเล็กๆที่พยายามส่งเสียงนี้เพื่อปกป้องสิทธิที่ทุกคนควรมีโดยหลังจากที่น้องปิ่นนะครับได้มีการโพสต์คลิปนี้ลงไปใน TikTok นะครับก็มีชาวเน็ตจำนวนมากนะครับเข้าไปให้กำลังใจนะครับแม้กระทั่งร้านอาหารที่น้องปิ่นไปนั่งทานนะครับก็โพสต์ให้กำลังใจน้องปิ่นด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีชาวเน็ตบางส่วนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเห็นต่างนะครับโดยยังคงล้อเลียนแล้วก็แสดงความคิดเห็นเชิงลบอยู่นะครับสำหรับเรื่องนี้เองนะครับ การโพสต์หรือว่าใส่ความบุคคลอื่นต่อบุคคลที่3ในประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่น เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือว่าถูกเกลียดชังนะครับอันนี้อาจจะเข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 นะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็เห็นหลายๆกรณีนะครับที่มีเกรียนคีย์บอร์ดนะเขาเรียกกันแบบนี้นะครับไปบูลลี่คนอื่นที่เขาทำคอนเทนต์ลงไป
อืม
นะครับแล้วก็พอเจ้าตัวฟ้องเนี่ยอันนี้คือเสียหายเลยนะครับจะต้องไปขึ้นศาลนะครับมีค่าปรับมีอะไรต่างๆมากมายนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเรื่องของการไปพิมพ์ข้อความไปว่าคนอื่นนะครับ
ใช่ค่ะตอนที่ เราแสดงความคิดเห็นเนาะก็คิดว่าไม่เดือดร้อนอะไรนะคะแบบว่าบางคนก็ไม่ได้ใช้ account ที่แบบว่า เป็นหน้าตัวเองด้วยก็คิดว่าอาจจะรอดอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วก็มีความผิดนะคะก็สามารถจะได้รับโทษได้ก็เตือนกันด้วย
ครับผม ใช่เผลอๆเนี่ยเขาไปสืบได้นะว่าเป็นใครบ้างนะครับนี่ต้องระวังมากๆเลย
อืม ใช่ค่ะ ต่อมานะคะมาดูอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่น้องโด่งพูดไปเนาะเรื่องของกระเช้าไฟฟ้าที่จะขึ้นภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะก็บางคนก็สงสัยว่าทำไมจะต้องมีการทำ
ครับ
EIA ด้วยนะคะก็กลับมาเป็นที่สงสัยอีกครั้งนะคะกับคำว่า EIA หลังจากที่การประชุมครม.สัญจรนะคะได้เห็นชอบในหลักการขออนุมัติงบประมาณในการเขียนแบบก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตอย่างภูกระดึงนะคะจังหวัดเลยเนาะอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยจำนวน 28 ล้านบาทนะคะ เพื่อที่จะนำไปประกอบการวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA นะคะให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งการทำ EIA เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่ที่ภูกระดึงเท่านั้นนะคะเรามาทำความรู้จักกับ EIA กันหน่อยค่ะ EIA ก็คือการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะก็ย่อมาจาก Environmental Impact Assessment นั่นเองนะคะเป็นการประเมินผลกระทบจากโครงการพัฒนาที่จะมีผลต่อสุขภาพหรือว่าความสมบูรณ์ของ สิ่งแวดล้อมทั้งทางบวกและทางลบค่ะรวมทั้งความเสี่ยงที่จะมีผลต่อสภาพความสมบูรณ์ของระบบนิเวศการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อธรรมชาตินะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ภัยพิบัติต่อสิ่งแวดล้อมที่ร้ายแรงก็ได้นะคะวัตถุประสงค์ของการประเมินก็ เพื่อที่จะให้เป็นการประกันค่ะ เป็นการประกันได้ว่าผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วถึงผลกระทบของโครงการพัฒนาที่จะมีผลต่อสิ่งแวดล้อมนะคะก่อนที่จะทำการอนุมัติให้ดำเนินโครงการที่มีผู้ขออนุญาตดำเนินการซึ่งข้อดีของ EIA นะคะก็คือช่วยหาทางป้องกันผลกระทบในทางลบด้านสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้นในโครงการนั้นให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดในขณะเดียวกันค่ะก็มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งส่วนใหญ่ไม่สามารถจะฟื้นคืนกลับมาได้นะคะอย่างมีประโยชน์และคุ้มค่าที่สุดนอกจากนี้นะคะรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็ยังสามารถที่จะใช้เป็นแนวทางนะคะในการตัดสินใจ ของนักบริหารหรือว่าผู้ประกอบการว่าสมควรดำเนินโครงการนั้นต่อหรือไม่นะคะ EIA ก็จะศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ในเรื่องต่างๆนะคะมีเรื่องอะไรบ้างก็จะประกอบไปด้วยการศึกษาครอบคลุมนะคะระบบสิ่งแวดล้อม4ด้านด้วยกันค่ะด้านที่1ก็คือทรัพยากรกายภาพนะคะก็ศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบด้านดินน้ำอากาศด้านเสียงนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไรบ้าง2ก็คือทรัพยากรด้านชีวภาพนะคะศึกษาการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆที่มีต่อระบบนิเวศค่ะไม่ว่าจะเป็นป่าไม้